สุขภาพผิวดีกับเวชสำอางฟีโอน่าวันนี้มาเรื่องของ คลีนซิ่ง นมผึ้งค่ะ คลีนซิ่ง นมผึ้งเป็นผลิตภัณฑ์ คลีนซิ่ง ชนิดพิเศษสุดที่ท่านอาจแทบไม่เคยพบเห็นที่อื่นนั่นก็คือเป็น คลีนซิ่ง ที่เนื้อแบบเซรั่มค่ะเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะคะ คลีนซิ่ง อย่างที่ออกคลิปไปแล้วนะคะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่มาเคลียร์พวกของเสียหน้าผิวทั้งในกลุ่มที่ละลายในน้ำและในกลุ่มที่ละลายในน้ำมันแต่ถ้าเป็น คลีนซิ่ง นมผึ้งเนี่ยอันเนี้ยเขาเป็น คลีนซิ่ง ที่มีเอนไซม์ในกลุ่มของน้ำนมผึ้งเนาะ เนี่ยค่ะแล้วเนื้อเขาทำออกมาเป็นเซรั่ม ซึ่งจะย่อยพวกของเสียแล้วก็พวกคราบเซลล์ตายหน้าผิวออกได้เยอะแล้วก็ค่อนข้างจะไวอะไวรวดเร็วและเกลี้ยงเกลากว่าคลีนซิ่งรายการอื่นนะคะแล้วก็ความมันน้อยนะคะเวลาใช้เนี่ยคนที่ผิวมันหรือผิวที่มีปัญหาเรื่องสิวง่ายๆอะไรเงี้ยใช้คลีนซิ่งรายการนี้จะ work มากนะคะนะคะดูนะคะ เดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ดออกให้ดู ค่ะ อันนี้คือเป็นแค่หลังมือธรรมดาเนาะเวลาเราเราเรา clean อย่างเงี้ยค่ะ เนื้อยังเคลียร์แบบเรียบเรียบเนียนเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวทิชชู่เห็นไหมคะ เป็นรอย ดำๆมนๆอยู่ตรงนี้นั่นคือเป็นพวกคราบเซลล์ตายนะเพราะไม่ได้แต่งหน้ามาถึงหลังมือนะนะเพื่อทุกท่านได้ได้ได้เห็นว่าเออนะอันเนี้ย คือของเสียหน้าผิวอะค่ะเป็นพวกเซลล์ตายเป็น สิ่งค้างคาถ้าเป็นที่หน้าเนี่ยจะออกเยอะกว่านี้มากเลยเพราะว่ามันมีน้ำมันมีสิ่งอุดตันตามรูขุมขนออกมากมายคลีนซิ่งนมผึ้งเนี่ยเป็นอะไรที่ว่าได้หน้าขาวหน้าใสแล้วรูขุมขนกระชับเพราะว่าเขาละลายสิวเซียนได้ดีมากย้ำละลายสิวเซียนได้ดีและลดความมันส่วนเกินบนผิวได้มากและต้านพวกเชื้อจุลินทรีย์เชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีบนผิวได้ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวผิวหมองคล้ำและเป็นสายแต่งหน้าแน่นหนักเนื่องจากเขาเคลียร์ของเสียได้ลึกและเยอะเพราะฉะนั้นสายแต่งหน้าต้องมีไว้ผิวเรียบเนียนนะวันรุ่งขึ้นเนี่ยแบบตื่นมาเนี่ยแบบหน้าสว่างผิวใสอ่ะคือถ้าเราคลีนได้ดีอย่างที่บอกเนาะมันคือ การเอาของเสียออกไปแล้วก็ผิวเราก็จะเปิดรับบำรุงได้ได้ดีขึ้นแล้ววันรุ่งขึ้นเวลาเราแต่งหน้าผิวก็จะนวลเนียนสวยใสใช้ตอนเย็นครั้งเดียวค่ะแต่ถ้าตอนเช้าใครมีเวลาก็สามารถคลีนได้นะเพราะกลางคืนก็มีเซลล์ตายเหมือนกันเนาะ